เวทีคนตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะ สวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์นะคะติดตามรายการสดผ่านหน้า Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ค่ะฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วยและก็ยังมีช่อง YouTube Channel ของสวทตรังกรมประชาสัมพันธ์อันนี้สำหรับการติดตามรายการย้อนหลังนะคะยอยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านนายแพทย์สินชัยรองเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะที่อยากจะเรียนถามคุณหมอนะคะถึงความห่วงใยของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าก่อนประเด็นแรกเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เดือนมีนาคมที่ผ่านมาจังหวัดตรังเราประกาศเป็นเขต
ครับ
ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสองอำเภอนะคะแล้วก็มีการพบเจอเรื่องของ สุนัขที่มีเชื้อ
ครับ
เราก็เลยอยากให้คุณหมอได้ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนในการที่จะป้องกันตัวเองจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอคุยเอ่อเรื่องของว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย มันเกิดอย่างไรนะครับ ก็โรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ ที่ เอ่อโดยสัตว์ที่เป็นแหล่งรังโรคหรือว่าเป็นพาหะเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ก็ เอ่อสัตว์ชนิดใดที่ ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยก็จะเป็นพาหะได้หมดแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ เอ่อ พบมากในสุนัขแมวหรือวัวนะครับ แต่สัตว์อื่นๆเหมือนเหมือนลิงเหมือนอะไรก็ยังพบได้ แม้แต่ คนกัดกันเนี่ยถ้าเขากัดโดยอารมณ์ผิดปกติเหมือนกับว่ามีอาการของพิษสุนัขบ้าบางทีเราก็ต้องเอ่อคิดสงสัยเรื่องมีเชื้อด้วยนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นในในตรงนี้เนี่ย หนึ่งว่า แหล่งโรคอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็มา มากัด ข่วน หรือเลียน้ำลายโดนบาดแผลนะครับ เชื้อก็จะเข้าสู่ร่างกายของผู้นั้นได้ และถ้าเราไม่มีการทำการทำความสะอาดหรือไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเชื้อก็เข้าไปแล้วก็จะ เดินทางจากบาดแผลนั้นเข้าไป ถึงสมองก็เพิ่มจำนวนอยู่ในสมองและก็ทำให้เกิดอาการต่างๆของโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งอาการที่เด่นชัดที่สุดก็จะมีอาการทางสมองนะครับ พวกนี้จะมีอาการ ชักกระตุกหรือมีอาการแขนขาเกร็ง กลืน โดยเฉพาะกลืนน้ำลายเนี่ย ก็จะกลืนลำบากขาไกลแข็ง มีอาการเจ็บปวดเวลา เวลาจะกลืนน้ำก็เลยมีคำคำหนึ่งที่เรียกกับโรคนี้ว่าโรคกลัวน้ำนะครับก็คือเวลาจะกินอะไรมันกลืนไม่ได้มันเจ็บมากก็เมื่อถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีอาการดังที่ผมกล่าวมาเนี่ย
อืม
ผู้ผู้ป่วยคนนี้จะไม่รอดนะครับถ้าเชื้อเข้าสู่สมองแล้วก็มีการเจริญเติบโตเชื้อเพิ่มจำนวนขึ้นมีอาการทางระบบประสาทเมื่อไหร่เนี่ยไม่รอด ตายร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราไม่อยากจะเห็นว่า เมื่อรับเชื้อแล้ว ปล่อยให้โรค ดำเนินจนเกิดอาการ คือถ้าเรารับเชื้อเข้ามาได้ เราก็ต้องมีการ ทำให้เชื้อจำนวนนั้นมันมันหยุดหรือมันหายไปหรือมีอย่างอื่นที่จะไปต้านมันนะครับก็ประเด็นแรกถ้าเกิดว่าเราโดนสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย ที่ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่ามากัด หรือมากรีดมาข่วนหรือไปเลียตรงที่บาดแผลนะครับประเด็นแรกก็คือทำความสะอาดบาดแผลเลยนะครับทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดนี่แหละร่วมด้วยสบู่นะครับล้างเยอะๆล้างให้สะอาดถ้าแผลลึกหน่อยก็ล้างมากๆหน่อย หลังจากนั้นก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเลยว่าเราจะพิจารณาการให้วัคซีนหรือให้เซรุ่มป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็อันนี้อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์ว่าถ้าเราเคยได้รับวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าครบชุดมาก่อนนะ ผ่านมาเวลา ยังไม่มากพอเราก็อาจจะให้เพียงวัคซีนเข็มกระตุ้นเพียงครั้งเดียวแต่ถ้าในชีวิตนี้ไม่เคยได้รับวัคซีนมาเลยอันนี้จะต้องฉีดวัคซีนตามตามชุดแล้วก็ต้องวันแรกก็ต้องฉีดเซรุ่มป้องกัน พิษโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติเลย อย่าปล่อย ให้ มีอาการของโรคตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ผมย้ำว่าว่าอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนที่ได้กล่าวถึงไปว่าในจังหวัดตรังสถานการณ์เป็นอย่างไรอันนี้ต้องเท้าความไปว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะผมจำได้ช่วงที่ปลายปีตอนนั้นเราก็มี ผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้นเนื่องจากว่าตอนนั้นก็มี ผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบกว่าถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ โดน ลูกสุนัขนะลูกสุนัขกัดก็คิดว่าไม่ไม่เป็นอะไรมาก และผลสุดท้ายมันเชื้อได้เข้าสู่ร่างกายแล้วก็มีอาการพอมีอาการก็ได้เสียชีวิตตามมานั่นเป็นเคสสุดท้ายตอนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่อำเภอวังวิเศษ
อืม
หลังจากนั้นเ เราก็มีโครงการที่จะทำให้เป็นโครงการที่เรียกว่า โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าดำเนินการในจังหวัดตรังนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำเนินมาเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ไม่พบว่ามีโรคพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้นในคนเลยนะครับตั้งแต่ปีนั้นมาก็ตอนนี้ก็ร่วม ห้าปีแล้วนะห้าปีไม่มีแต่เราก็มีการสำรวจอยู่ว่าเชื้อเนี่ยนอกจากเกิดในคนแล้วมันยังอยู่ในสัตว์ที่เป็นพาหะที่ผมกล่าวถึงบ้างไหมเราก็มีการสำรวจ เก็บตัวอย่างหัวของสุนัขไปตรวจ ไอ้ที่ศูนย์ที่นครเนี่ยศูนย์ตรวจโรคสัตว์ที่นครศรีธรรมราช ในระยะหลังนี้เราพบนะครับพบที่ตำบลบางหมากแล้วก็อำเภอกันตัง และที่ตำบลบางรัก อำเภอเมืองเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่เราต้องเฝ้าระวังนอกจากตำบลบางหมาก และตำบลบางรักแล้วพื้นที่ที่ใกล้เคียงเพราะว่าหมาหรือสุนัขเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับที่มันสามารถวิ่ง
ค่ะ
ผ่านไปได้ถ้ามันไปกัดตัวอื่นตัวอื่นก็สามารถที่จะนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายและก็เป็นพาหะ ไปเรื่อยๆได้นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่ห่างจากจุดที่เราพบเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตรนะห้ากิโลเมตรเนี่ย
ใช้รัศมี ห้ากิโล
เอ่อรัศมีห้ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นวาดแผนที่ไปเลยห้ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นตำบลที่ต้องเฝ้าระวังก็ได้แก่ว่าควนปลิงนะตำบลควนปลิงอำเภอเมือง
อืม อ๋อ
เอ่อตำบลโคกหล่อตำบลนาต้มหมิงตำบลหนองตรุดตำบลนาตาล่วง ตำบลทับเที่ยงแล้วก็ในส่วนของย่าขาวตำบลทุ่งค่ายเอ่อของกันตังตำบลคลองชีล้อมตำบลควนธานีพวกนี้คือในที่ใกล้ๆบางหมากก็ต้องเป็น
ใน อืม
รัศมีที่พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะเฝ้าระวังเพราะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่พวกนี้ก็ต้องตระหนักให้มันมากว่าถ้าโดนสุนัขกัดเนี่ย
ค่ะ
ต้องล้างทำความสะอาดในทันทีแล้วก็ไปโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์พิจารณาว่าจะฉีดวัคซีนอย่างเดียวหรือจะฉีดเซรุ่มด้วยนะครับตรงตัวนี้ก็ การฉีดเซรุ่มเนี่ยต้องฉีดให้ครบโดสตามที่หมอนัดไม่งั้นภูมิคุ้มกันจะเกิดไม่เพียงพอที่จะป้องกัน โรคที่จะเกิดนะครับยิ่งฉีดได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าเชื้อเวลาเข้าสมมติกัดที่ ที่บริเวณไหนถ้ากัดบริเวณเท้าเชื้อเดินทางจากเท้ากว่าจะถึงสมองใช้เวลานานหน่อยอันนี้ก็
อื ม
ก็ก็มีเวลาที่แต่ถ้าเกิดว่ากัดตั้งแต่บริเวณคอใบหน้า อันนี้ใกล้นิดเดียวที่จะเชื้อเดินทางเข้าสู่สมองเพราะนั้นสมมติกัดที่ปลายจมูกอ่ะ
อืม
เดินทางเข้าสู่สมองผ่านไปต่างหรือน้ำลายกระเด็นเข้าตาอะไรพวกนี้ใช้เวลานิดเดียวเองวันสองวันเชื้อก็ถึงสมองละอันนี้ก็ต้องเอ่อ
อืม ค่ะ
โดยโดยหลักแล้วเอ่อเราดูระยะทางของเชื้อที่มันเดินของร่างกายเพราะนั้นยิ่ง บริเวณคอขึ้นไปเนี่ยถ้ากัดบริเวณคอหรือใบหน้าเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับล้างให้เร็วที่สุดแล้วก็ไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
เอ่อนั้นนั้นในส่วนของที่เราพื้นที่ที่ต้องระวังถ้าถ้าเกิดแล้วในพื้นที่คนที่อยู่ในตำบลต่างๆที่อยู่รอบบางหมากและรอบ
โดยรอบ อืม
รอบของตำบลบางรัก
ค่ะ
ตำบลอื่นนะครับตำบลอื่นก็ต้องเฝ้าระวังในระยะพื้น รัศมีห้ากิโลเมตร
ค่ะ
แต่กระนั้นก็ตามไม่ใช่ว่าเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าเฉพาะในตำบลพวกนี้นะ
อืม
โดยพื้นที่จังหวัดตรังถ้าเกิดสุนัขกัดเราก็ต้องดูแลตามที่ผมพูดอ่ะก็คือพอกัดปุ๊บหรือโดนเลียถูกบาดแผลต้องล้างทำความสะอาดและไปพบแพทย์ เพื่อพิจารณาการให้วัคซีนหรือเซรุ่มนะครับ
ให้ ค่ะ จังหวัดตรังจากที่คุยกับทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังเรามีสุนัขจรจัดในพื้นที่เยอะมากค่ะคุณหมอคะแล้วช่วงอากาศร้อนแบบนี้แบบนอกจากไม่ไม่เฉพาะน้องหมาเนาะเฉพาะคนก็ยังหงุดหงิด
ครับ ครับ
เออ รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็สุนัขพวกนี้มันก็อาจจะหงุดหงิดได้ง่าย มีคาถาป้องกันหรือว่าหลีกเลี่ยงพวกนี้เรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าจากสาธารณสุขเนี่ยเคยเคยได้ยินเรื่องของห้ายอ มันมียออะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ครับก็คือคาถาสำหรับหมานะไม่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 ใช่ว่าห้ายอแล้วหมาจะไม่กัดนะ
ค่ะ อาๆๆค่ะ
แต่ก็ลด
อืม
ลดการที่หมาจะมากัดเราลดความเสี่ยงก็คืออันแรกก็คือถ้าหมาอยู่นิ่งๆอย่าไปแย่มันนะยอแย่แย่อ่ะยอแรกแย่อย่าแย่สุนัขให้มันโมโหนะครับอย่าไปเที่ยว
ลดความเสี่ยงอืม
เขาเขานอนอยู่ดีๆไปแย่เขาโมโหบางทีเขาตกใจเขาจะกัดเราได้ประเด็นที่สองก็อย่าไปเหยียบเขานะไปเหยียบหมาก็จะแหวงกัดนะครับ อันที่สามถ้าหมามันทะเลาะกันก็ขอให้เป็นเรื่องของหมาอย่าเข้าไป แล้วเอามือไปแยกมันจะกัดเอาเราเพราะฉะนั้นถ้าจะแยกหมาก็ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มัน ไกลไกลจากตัวหมานะเรายืนเช่นไม้ใช้ไม้ยาวๆแล้วก็แยกมันอ่ะอันเนี้ยก็ก็พอไหวแต่อย่าเอามือไปไปแย่มันจะกัดเอามือเราและอัน อันอีกอย่างหนึ่งที่พบบ่อยเลยนะ เวลา เรื่องของการแย่งอาหารระหว่างสุนัขมาแย่งอาหารเราหรือเราไปแย่งอาหารสุนัขเป็นได้ทั้งสองเช่นที่พบว่าสุสุนัขมาแย่งอาหารเราและกัดเราก็คือเด็กๆให้ระวังเพราะว่าเด็กๆมักจะเดินกินขนมหรือกินไก่ปิ้งหรืออะไรถือแล้วก็เดินไม่ไม่ไม่ค่อยได้ระวังตัว สุนัขมาเด็กก็หวงของก็พยายามที่จะเอาเอาเอาอาหารนะที่ตัวเองกินเนี่ย เหวี่ยงหนีมา สุนัขบางทีมันตะครุบที่จะกินเพราะฉะนั้นปล่อยไปเลยนะครับคือต้องต้องต้องให้เด็กอย่าไปกินอาหารใกล้สัตว์สัตว์พวกนี้มันมันก็จะมาแย่งพอแย่งก็จะกัดเอาเด็กแต่เด็กยังหวงของอยู่ อีกอย่างหนึ่งถ้าหมามันกินอะไรอยู่ถ้าผู้ใหญ่นะบางทีไปไปแกล้งอ่ะหรือไปแยกอาหารของเขาเช่นไปเลื่อนสถานที่ที่เขากำลังกินบางทีเขาก็กัดเขาได้นะเรื่องอาหารแต่ผมผมผมเป็นห่วงเรื่องเด็กที่กินอาหารตามสวนสาธารณะที่มีหมาอยู่ตามถนนหนทางที่มีหมาจรจัดอยู่และเด็กก็จะไม่รู้เรื่องพวกนี้ว่า เอ่อเกิดความเสี่ยงที่หมาจะมาแย่งอาหารจากเด็กๆก็ขอให้ผู้ปกครองได้ตระหนักในตรงนี้ไว้ด้วยนะครับอันสุดท้ายก็ เอ่อ หมาที่เป็นหมาที่ไม่ใช่หมาของเรา มันไม่มีความสนิทกลิ่นหรือเสียงอะไรเนี่ยมันไม่ไม่คุ้นเคยก็อย่าไปยุ่งอย่าไปทำจ้าจ๋ากับหมาคนอื่น
อืม ค่ะ
เดี๋ยวหมามันจะแว้งกัดเนาะนะครับก็ฝากไว้ห้ายอยอแรกก็อย่าแย่อย่าเหยียบอย่าแยกอย่าไปหยิบอาหารและอย่าไปยุ่งถ้าไม่ใช่หมาเรานะครับฝากนำเรียนท่านนี้
ค่ะ อืมค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็เป็นความห่วงใยนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขจรจัดบ้านเรามีเยอะค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้อาจจะทำให้มันหงุดหงิดได้ง่าย ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ ใช้คาถาห้ายออย่างที่คุณหมอบอก ก็จะทำให้ท่านห่างไกลจากโรคพิษสุนัขบ้าได้นะคะ อ่า มาถึงอีกหนึ่งประเด็น โควิด สิบเก้าแม้ว่าจะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นไปเรียบร้อยแล้วก็ตาม
ครับ
แต่ว่าสังเกตจากพฤติกรรมของคนหลังๆจะไม่ใส่หน้ากากอนามัยแล้ว เวลาไปไปกิจกรรมหรือไปงานอะไรที่แบบมีคนรวมตัวกันเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ เราเคยได้ยินข่าวจากทางอีสานมานิดนึงว่าโควิดมันกลับมาอีกแล้ว ทีนี้เราก็เป็นห่วงเป็นใยว่าพี่น้องประชาชนกลับมารวมตัวกันในช่วงสงกรานต์ คุณหมอมีความห่วงใยอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ตรงนี้บ้างคะ
โควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าพูดถึงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะตั้งแต่เราเริ่มเข้ามาระบาดในจังหวัดตรัง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเบาลงแล้วก็ความรุนแรงของโรคก็ ลดลง ก็ปลดจากโรคติดต่ออันตรายมาเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง แม้จะเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังแต่ก็ยังยังมีเกิดแพร่กระจายอยู่นะในประเทศไทยรวมมาจนถึงจังหวัดตรังจังหวัดตรังในตั้งแต่มกราจนถึงเมษาปีนี้ ก็ยังมีผู้ป่วยอยู่สิบเก้ารายและที่สำคัญที่สุดก็ยังมีเสียชีวิตสองรายนะครับ อันนี้ก็ ส่วนมากที่เสียชีวิตถ้าพูดกันก็คือในกลุ่มที่เสี่ยงผมเวลาผมผมออกอากาศหรือว่าแถลงข่าวของ จังหวัดก็จะเน้นเรื่องกลุ่มเสี่ยง ว่าต้องต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหรือจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ให้ ติดโควิดติดโควิดแล้วอาการไม่มากนะเราสิ่งสำคัญที่สุดก็คือที่สิ่งที่ป้องกันในส่วนบุคคลก่อน ก็เรายังใช้ลักษณะของ ดี เอ็ม เอส ที เอ นะก็คือของการเว้นระยะห่างถ้าเราไปในสถานที่ที่แออัดยัดเยียดกันหลีกเลี่ยง นะให้หลีกเลี่ยงการเข้าไปในที่แออัดยัดเยียด แต่ถ้า เลี่ยงไม่ได้ต้องไป ก็ต้องสวมแมสเพื่อป้องกันที่เรารับเชื้อจากคนอื่นมาเข้ามาสู่เราเนี่ย แล้วก็ถ้าเราไปหยิบจับอะไรก็แล้วแต่แล้วหยิบจับและกลัวจะมาสัมผัสตัวเรามา แปะปากจมูกอะไรพวกนี้ก็ล้างมือบ่อยๆล้างด้วยน้ำสบู่ก็ได้ ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ล้างบ่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อวิธีดูว่าเรา เอ่อเรามีอาการบ้างไหมวิธีแรกก็คือการคัดกรองอุณหภูมิว่าถ้าอุณหภูมิ ตัวตัวเราสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็ถือว่าถ้ามีอาการเราไปสัมผัสคนอื่นมาหลังจากนั้นมีระยะเวลาอยู่ในช่วงพ้นระยะเอ่ออยู่ในช่วงปอระยะฟักตัวพอควรมีอาการไข้ขึ้นก็ให้เอ่อถ้าวัดอุณหภูมิเกิน ก็สามารถตรวจ เอ ที เค เพื่อคัดกรองเอ่อว่าเรา เราเป็นเชื้อโควิดหรือเปล่า ถ้าเป็นก็สามารถไปรับ การรักษานะรับยาพูดง่ายๆว่ารับยาจากโรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะครับในตรงนี้ในและก็ในเน้นว่าในในช่วงสงกรานต์เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์หรืออีเวนท์ที่ทำให้มีการแพร่กระจายของเชื้อโควิดได้เพราะว่าเราเดินทางกลับบ้านจากภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลางเดินทางกลับมาจังหวัดตรังและก็มาร่วม สังสรรค์ในตอนสังสรรค์ผมเชื่อเหลือเกินว่าในการรับประทานอาหารเวลาร่วมสังสรรค์กันหลายคนนะไม่มีใครสวมแมสเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายโดยน้ำลายได้หรือ
ค่ะ
น้ำลายไปเช็ดปากตัวเองไปหยิบจับ ตรงช้อนกลางอะไรพวกนี้มันมันมีโอกาสสัมผัสกันได้หมดเพราะฉะนั้นเป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้มีถ้าคนหนึ่งคนใด มีเชื้ออยู่ ก็สามารถที่จะแพร่กระจายคนอื่นได้แต่ก่อนเดินทางถ้าคนไหนสงสัยว่าจะนำโควิดเข้ามาสู่จังหวัดตรังหรือเปล่าก็ตรวจ เอ ที เค จากบ้านมานะครับถ้าเกิดว่า เอ ที เค บวกก็เลี่ยงการเดินทางมาพบคนจำนวนมากนะครับฝากไว้ตรงนี้ครับผม
ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องกลับมาบ้านมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ตรวจ เอ ที เค เพื่อความมั่นใจก่อนดีกว่าค่ะนะคะ เราจะได้มั่นใจว่าเราไม่นำเชื้อกลับมาให้คนที่เรารัก โดยเฉพาะถ้าคนที่เรารักอยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด
ครับ
มันก็ยิ่งน่าเป็นห่วงนะคะ นอกเหนือจากเรื่องนี้ค่ะ ยังมีภัยสุขภาพในช่วงหน้าร้อนนะคะ ที่เราห่วงใยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องแรกคือ ฮีทสโตรก หลังจากที่มีข่าวคราวดังอยู่หลายวันในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ ทุกสื่อก็จะเล่นประเด็นเรื่องของโรคลมแดดนี้ค่ะ คุณหมอคะ มีความห่วงใยอะไร เพราะว่าบ้านเราเองก็ร้อนมากเหลือเกิน อยากจะฝากไปถึงประชาชนที่จะได้ระวังคะ
ห่วง คือตอนนี้ถ้าพูดแล้วผมว่าปีนี้มันร้อนร้อนมากเป็นพิเศษเลยนะ
ใช่ค่ะ
ผมเดินแต่ตอนเที่ยงเนี่ยขนาดอยู่ในตัวอาคารบางทียังร้อนมากเลยยิ่งออกกลางแดดเนี่ยหนักเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพบและพบและพูดกันบ่อยๆที่น่ากลัวก็คือเรื่องฮีทสโตรกหรือโรคที่เกิดจากความร้อนสะสมในร่างกายเราเนี่ยนะครับก็ถ้าใคร ช่วงนี้หน้าร้อนช่วงที่อากาศร้อนมากๆควรหลีกเลี่ยงการออกไปอยู่กลางแดดนะครับการไปอยู่กลางแดดเวลานานๆเพราะว่าร่างกายเราจะรับความร้อนเข้ามาแล้วระบายออกไม่ได้เกิดความร้อนสะสม และตัวควบคุมอุณหภูมิในในในร่างกายเราก็คือที่สมองเนี่ย มันปรับอุณหภูมิไม่ได้ทำให้กลไกของร่างกาย ในระบบต่างๆเนี่ย ปิดฟังก์ชันไปปิดหน้าที่ไป ถ้ามันเป็นมากจนกระทั่งว่าระบบหัวใจล้มเหลวเนี่ยก็คือช็อกน็อกแล้วก็ช่วยชีวิตไว้ไม่ทันนะครับเพราะนั้น แนะนำเลยว่าช่วงนี้หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในกลางแดดเวลานานนะครับ หรือไปอยู่ในสถานที่ที่ที่อยู่กลางแดดแต่มันมันอยู่ในสถานที่ที่ สะสมอุณหภูมิเช่นไปอยู่ในรถในถังในอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีการระบายอากาศพอความร้อนจากดวงอาทิตย์ส่องมา ความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับในตรงนี้ก็เกิด heat stroke ได้แม้จะว่า มันไม่ได้แสงแดดไม่ได้ส่องถึงแต่ความร้อนมันสะสมในในในพื้นที่ที่เราอยู่ในพื้นที่ที่คับแคบแล้วก็ไม่มีการระบายอากาศก็เกิด heat stroke ได้เหมือนกันนะครับในตรงนี้หนึ่งอยู่ในที่แดดร้อน มากสองมีระยะเวลาสามอากาศระบายไม่ค่อยดีอันนั้นให้ระวังหลีกเลี่ยงนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ อ่า สมมุติถ้าเกิดว่า อ่า มันอยู่ในที่ระบายอากาศได้ดี แต่อากาศมันร้อนมาก ชุดที่เราใส่เป็นชุดนักแข่งรถ
ครับ
อันนี้ก็มีผลเหมือนกันไหมคะคุณหมอ?
ก็ก็มีผลครับเพราะว่าในชุดพวกที่หุ้มร่างกายเราหมดเนี่ยไม่มีรูระบายออกนะส่วนมากว่านี้ระบายออกเฉพาะที่จมูก
อาหุ้ม อาค่ะ อืม
แต่ส่วนอื่นโดนปกปิดหมด
โอ้
แล้วชุดแข่งรถนะถ้าถ้าพูดถึงชุดแข่งรถเนี่ยจะเป็นตัวฉนวนกันความร้อนทั้งนั้นไม่ว่าจะถุงมือ เสื้อ เอ่อต่อด้วยกางเกงเป็นชุดเลยเนี่ยเป็นชุดหนัง
ค่ะ อา
ซึ่งพวกนี้กันความร้อนได้สูงเพราะเวลาเราขับรถแล้วเกิดเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางทีไฟลุกเนี่ยเรายังออกมาได้เพราะว่ามันกันความร้อนไม่ให้ถูกตัวเราเพราะนั้นอันวัตถุประสงค์ของชุดเนี่ย
อื ม
คือกันความร้อนจากภายนอก เข้าไปสู่ร่างกายกันได้แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีเรารับความร้อนและความร้อนสะสมมากขึ้นมากขึ้นก็เช่นกันความร้อนภายในร่างกายก็ระบายออกไม่ได้เช่นกัน
ระบายออกไม่ได้อืมค่ะ
ครับ เหมือนกันเลย
นะคะ เพราะฉะนั้นเราระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ มีข่าวให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ สำหรับโรคลมแดดหรือว่า Heat Stroke นะคะ เรามีวิธีการในการที่จะป้องกันและก็หลีกเลี่ยงให้ห่างไกลจากพวกมันได้ อีกหนึ่งประเด็นที่ทุกคนเป็นห่วงเป็นใยกันในช่วงสงกรานต์ กลับมาสังสรรค์กันหรือไปท่องเที่ยวกัน เรื่องของอาหารค่ะคุณหมอคะ เจออาหารเป็นพิษในช่วงวันหยุดยาวนี่ก็หลายต่อหลายครั้งที่เป็นข่าวเป็นคราวกัน ถึงแม้จะไม่ใช่จังหวัดตรัง แต่ว่าเราก็เก็บความห่วงใยนี้มาฝากคนตรังด้วย ห่วงใยอะไรประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่รับประทานกันในช่วงวันหยุดคะคุณหมอคะ
ครับก็คือเรื่องของอาหารเป็นเป็นพิษเนี่ยนะครับก็เอาเอ่อดู ความหมายง่ายๆนะอาหารเป็นพิษก็เกิดจาก
อืมค่ะ
เอ่อเราไปกินอาหารอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดกินร่วมร่วมกันและเกิดมีการกินร่วมกันแล้วมีหลังจากนั้น พอเอ่อได้ระยะเวลาควักตัวของโรคและก่อให้เกิดอาการก็จะเกิดอาการอย่างเดียวกันคนนี้ก็เกิดคนนี้ก็เกิดคนนี้ก็เกิด เกิดจากไปกินร่วมกันและเกิดอาการเดียวกันเราถือว่าน่าจะเกิดจากอาหารเป็นพิษนะครับนั่นคือในในในประเด็นของการระบาดของอาหารเป็นพิษแต่อีกอย่างหนึ่งอาหารเป็นพิษก็ถ้าเราไปกินเอาบางสิ่งบางอย่างที่เขาระบุว่ามันเป็นสัตว์พิษหรือเป็นสิ่งที่มีพิษอยู่แล้วแล้วเราโดยบังเอิญไปกินเข้าไปก็เราก็ถือเป็นอาหารเป็นพิษนะครับเช่นบางทีนะเอ่อเราไม่เคยกินเห็ดชนิดนี้แล้วเราไปพบแล้วเรามากินแล้วเกิดอาการท้องเสียคลื่นไส้อันนี้ก็ตอบได้เลยในระยะเวลาที่พ้นมาประมาณสัก ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยเราก็ตอบได้แต่โดยหลักที่เน้นก็คืออาหารเป็นพิษที่เป็นกลุ่มก้อนเพราะในช่วงเทศกาลสงกรานต์เรามักจะมากินอาหารร่วมกันนะครับก็ให้ ถ้า กลัว เกิดอาหารเป็นพิษ ก็ให้กินอาหารที่สุกใหม่ๆนะครับดิบๆสุกๆดิบๆไม่ต้องกินนะ
ค่ะ
ให้กินสุกอย่างเดียวนะและอาหารที่ปรุงใหม่ มีระยะเวลาปรุงไม่เกินสองชั่วโมงแบบเนี้ยก็ ใน การกินใช้ช้อนกลางนะครับล้างมือ
อืม
ก่อนไปกินก็ล้างมือทำความสะอาดอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเน้นที่ใช้ช้อนกลางกินอาหารร้อนๆอาหารที่ตั้งไว้ เน้นมีฝาชีครอบนะครับเพราะว่าพวกแมลงวันถ้าไปนำเชื้อจากในแหล่งที่มีเชื้ออยู่มาต่อมางาน
ค่ะ
ในอากาศร้อนนี่เชื้อลงมาแป๊บเดียวมันก็เพิ่มจำนวนได้เร็วมากนะครับผมผมเน้นตรงนี้ว่าอากาศเนี่ยพร้อมเชื้อพร้อมเจริญเติบโตเร็วในช่วงนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ แล้วก็รู้ว่ามีการรวมญาติกัน พบปะเพื่อนฝูงกัน จะทำอาหารหม้อใหญ่ๆ คราวนี้มันเหลือสิคะ แล้วเสียดาย พอค้างคืนเอาไว้ อ่า อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะคะ ทำแต่พอดีแล้วกันค่ะ นะคะ แล้วก็อย่าพยายามที่จะไปทานอาหารค้าง ค้างคืน ยังไงก็ขอให้ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยกินร้อนช้อนกลางกันด้วยนะคะ เรามาปิดท้ายกันเมื่อเช้าเห็นคุณหมอไปเปิดการรณรงค์ลดอุบัติเหตุจราจร
ครับ
มีข้อห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง เรื่อง อ่า เรื่องของอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ จะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนยังไงคะ
ครับในตรงนี้เราก็ต้องเวลาเดินทางนะครับก็ต้องดูทั้งสองประเด็นนะประเด็นแรกก็ส่วนบุคคลคือตัวเราเนี่ย เรามีความพร้อมขนาดไหนว่าหนึ่งว่าเอ่อเราเมื่อคืนเราพักผ่อนดีไหมเราจะขับรถ เมื่อคืนเราไปดื่มแอลกอฮอล์มาไหม นะเราต้องดูตัวเราแล้วก็ว่า ความแข็งแรงโรคประจำตัวโรควูบมีอะไรบ้างไหมที่จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าหน้าร้อนเนี่ยบางคนเนี่ย ไม่พร้อม ในตัวบุคคลเนี่ยไม่พร้อมแต่ดันไปขับรถแล้วเอาคนอื่นมาเป็นผู้โดยสารก็ก็ถ้าตัวไม่พร้อมอย่าขับ
ค่ะ
นะครับนั่นในเรื่องของตัวบุคคลในส่วนของยวดยานพาหนะต่างๆก็ต้องมีความพร้อม ก็ต้องตรวจสภาพรถก่อนถ้าจะเดินทางไกลก็แนะนำขนส่งนะหรือ อู่ที่เขาตรวจเช็คให้สภาพก็ต้องทั้งระบบเครื่องยนต์ระบบตัวถังระบบเบรกอะไรพวกนี้ก็ต้องมีความพร้อมนั้นในเรื่องของยวดยานพาหนะ ในผมก็กลับมาที่ตัวบุคคลอีกนะครับว่าหนึ่งต้องมีความพร้อมและระหว่างที่ขับรถเน้นเลยว่าคุณจะต้องในเลือดของคุณจะต้องปลอดแอลกอฮอล์นะเดี๋ยวตำรวจ
ค่ะ อืมค่ะ
ตรวจพบจับจริงปรับจริงเพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะ
ค่ะ ค่ะ
กินแค่นี้ก็ขับได้แต่เวลามันเกิดอุบัติเหตุแล้วและมันจะเป็น ทำให้คนอื่นเขาสูญเสียด้วยเราขับรถเราเราขับรถแล้วข้ามเลนไปชนรถคนอื่นคนอื่นเขาไม่มีความ เอ่อไม่มีความเสี่ยงร่วมกับเราแต่เราทำให้เขาเสียชีวิต
จริง
ในบางครั้งก็ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์มาเขาขับอยู่เลนเขาแต่เราในหลับในแล้วไปชนเขาอันนี้ก็ต้องนึกว่าไม่เป็นไรนะรถเราขับรถเราตัวเราแต่บางครั้งเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วมันไปพาดพิงกับบุคคลอื่นผมก็ขอฝากตรงนี้ว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมยวดยานของเราให้พร้อมขับตามกฎจราจรนะถ้ารถยนต์ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ขับตามกฎจราจรและเน้นที่
ค่ะ ค่ะ
สวมหมวกกันน็อก
ค่ะ
รถยนต์คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ
ค่ะ
อันอันนั้นเน้นเลยวันนี้ไปรณรงค์ท่านผู้ว่าเป็นประธานเปิดศูนย์เรื่องรณรงค์ความปลอดภัยทางท้องถนนก็มีการปล่อยรถมีรถมูลนิธิรถโรงพยาบาลรถของภาคเอกชนร่วมกันของจังหวัดตรังเน้นว่าจังหวัดตรังเราเน้นว่า ลด อุบัติเหตุบนท้องถนนจำนวนของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ก็ต้องลดลงด้วย
ลดลงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตต้อง ไม่เกินสองคนในช่วงเจ็ดวันอันตรายคือวันที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกและผมก็ขอความร่วมมือไปทุกภาคส่วนที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันพยายามลด การเสียชีวิตเราเราต้องการให้ไม่มีการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเลยในช่วงเจ็ดวันอันตรายนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ชีวิตวิถีใหม่นะคะ ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะคะ กับนายแพทย์สินชัยรองเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะ ที่ให้เกียรติสวทตรังของเรา แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังด้วยนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังข่าว เก้านาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรังฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต